สวัสดีค่ะ ชื่อศศิวิมลช่างเรียนค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นคุณครูสอนเปียโนค่ะ เหตุผลที่คิดไว้นะคะ ก็คืออยากให้คุณแม่เนี่ยได้ออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าการออกกำลังกายอย่างอื่นเนี่ยจะมีปัจจัยที่ทำให้คุณแม่เนี่ยบาดเจ็บค่ะ เพราะคุณแม่เคยเดินอยู่แล้วข้อเข่าเสื่อมค่ะ ก็เลยคิดเอ๊ะจะเอาอะไรดีที่ให้คุณแม่เนี่ยออกกำลังกายแล้วปลอดภัย ก็เลยคิดได้แล้วค่ะว่าการให้คุณแม่เนี่ยได้มาวารีบำบัดอะค่ะ เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่คิดอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้เพื่อนๆที่สนิทสนิทนะคะได้มาร่วมออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้จัก Relax Pool นะคะ บอกตามตรงค่ะ แต่ด้วยความประทับใจในหลาย ๆ อย่างที่ได้ศึกษามา การให้การบริการความมีมิตรจิตมิตรใจของ Relax Pool เนี่ยสามารถทำให้ทางดิฉันนะคะตัดสินใจได้อย่างมั่นใจเลยค่ะว่าทางเขาจะดูแลเราได้อย่างดีค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ติดต่อไปด้วยการสนใจสอบถามไปที่ทางโทรศัพท์ไปนะคะ ทางแอดมินก็ให้การต้อนรับตอบคำถามที่สงสัยข้อข้องใจต่างๆ มากมาย แล้วก็แอดมินก็มีความเต็มใจยินดีที่ให้บริการ ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกเกิดความประทับใจมากค่ะ หลังจากนั้นพอเราได้เริ่มติดต่อสั่งซื้อแล้วก็ได้มาติดตั้งสระอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบได้เห็นนะคะ แล้วก็มีทีมงานบริการนะคะ น้องๆเนี่ยมาดูแลอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็คอยให้คำแนะนำการสอนที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติม สิ่งที่ประทับใจของบริษัทนี้เลยเนี่ยคือจริงๆมันมีหลายบริษัทมากเลยค่ะที่เขาเนี่ยได้ทำการขายสระว่ายน้ำแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยอะค่ะก็คือการบริการค่ะเพราะจริงๆราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเลือกใช้ในบริษัท Relax Pool คือการบริการที่เขาเนี่ยมีความจริงใจให้กับลูกค้า แล้วก็การดูแลการบริการหลังการขายตอบคำถามที่เราสงสัยได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ